Welcome to the Blanket Hotel Phuket Thailand ยินดีต้อนรับสู่โรงแรม The Blanket จังหวัดภูเก็ตค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Welcome to Nan Travel Space นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ The Blanket Hotel ที่ภูเก็ตค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวโรงแรมนี้นะคะ เพราะว่าเราเห็นหลายท่านที่มาโรงแรมนี้ที่เขาแบบว่าเป็นตัวจริง influencer เขารีวิวกันให้ดูเยอะแยะเลย เราก็เลยอยากจะมาลองรีวิวบ้าง มาดูรีวิวสไตล์นันนานะคะ ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูอีกมุมหนึ่งนะ นี่ก็คือเตียงนะคะ เตียงใหญ่ค่ะ แล้วก็นี่หัวเตียงก็จะเป็นสไตล์แบบนี้นะคะ มีเก้าอี้ให้นั่งเล่นนะคะ ตรงหัวเตียงทั้งสองข้าง เดี๋ยวเรามาดูว่าเขามีอะไรบ้าง มีกาต้มน้ำร้อนให้นะคะ มีแก้วกาแฟ มีกาแฟให้ แล้วก็มีตู้เย็น เรามาดูตู้เย็นว่ามีอะไรบ้างนะคะในนี้ เปิดยังไงเอ่ย นี่ ของในตู้เย็นนี่คือฟรีนะคะ มีน้ำดื่มฟรี 2 ขวดสไปซ์น้ำแอปเปิ้ลค่ะ นี่ แล้วก็มีอะไรบ้างคะ มีตู้เซฟ มีผ้าเช็ดตัวนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนแบบว่าราวให้วางกระเป๋าแล้วก็แขวนเสื้อผ้าได้ค่ะ แล้วก็มีตรงนี้คือ ทีวี แล้วก็มีโต๊ะเล็กๆให้นะคะ มีขนมค่ะ มีขนมที่แบบว่าเป็น welcome ให้นะคะ เขาบอกว่ากินแล้วจะโชคดีค่ะ นี่ เดี๋ยวเราพาไปชมห้องน้ำกันค่ะ เดี๋ยวเข้าไปชมห้องน้ำกันนะคะ นี่ห้องน้ำ ห้องน้ำเป็นแบบว่าแยกนะคะ เปียกแห้งนะคะ มีฝักบัว ครีมสเปรย์ มีอะไรให้บ้าง มีเป็นแชมพู สบู่ 3 in 1 ให้นะคะ แล้วก็มีแก้ว แปรงฟัน มีอ่างล้างหน้าค่ะ มีไดร์เป่าผม เดี๋ยวเราจะพาไปดูบริเวณรอบๆ แล้วก็บริเวณล็อบบี้ดูนะคะว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ มีที่นวดเท้าให้ในห้องด้วยจ้า โรงแรมนี้ไม่มีลิฟต์นะคะ ต้องถือกระเป๋าขึ้นมานะ แต่พนักงานเขาก็น่ารักค่ะ ช่วยขนกระเป๋า ช่วยหิ้วกระเป๋าขึ้นมาข้างบน จะพามาชมตรงนี้คือล็อบบี้
และนี่ก็คือบริเวณล็อบบี้ของโรงแรมนะคะ มีมุมให้อ่านหนังสือนะคะ น่ารักน่ารัก แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น โต๊ะทานอาหารเช้าค่ะ มีโซฟาให้นั่งน่ารักมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมข้างๆโรงแรมนะคะ ว่าแถวนี้เขามีอะไรบ้างนะคะ นี่ก็จะเป็นด้านข้างของโรงแรมนะคะ มีคาเฟ่น่ารักน่ารักให้นั่ง เป็นคาเฟ่เป็นร้านนั่งดื่มแบบว่านั่งชิลๆค่ะ แล้วก็จะมีร้านอาหารนะคะ บรรยากาศดีมากค่ะ น่านั่งมากเลยแต่ละร้าน ร้านนี้ก็จะเป็นแบบว่าเหมือนจะคล้ายๆร้านอาหารอิตาลีนะคะ ขายเครื่องดื่มขายอาหารค่ะ เดี๋ยวเรามาชมอาหารเช้ากันค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ มีปาท่องโก๋มีเค้กกล้วยหอมนะคะ นี่อาหารเช้าเยอะแยะเลยค่ะ ขนมปังเนยแยมนะคะ แล้วก็จะมีอาหารเป็นเซตให้เลือกนะคะ อาหารเป็นเซตก็จะมีข้าวเหนียวหมูปิ้ง มีข้าวมันไก่ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ มีข้าวหมูแดงค่ะ ให้เราเลือก แล้วก็เป็นอาหารเช้าของอเมริกันนะคะ วันนี้เราก็เลือกทานหมูย่างข้าวเหนียวค่ะ ดีใจค่ะ วันนี้มีของโปรดของเราก็คือขนมใส่ไส้นะคะ มาวันแรกเราก็ได้กินขนมของโปรดของเราเลย ข้าวเหนียวหมูย่างก็อร่อยมากๆค่ะ โอเคค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ